อ่ะหนูเริ่มก่อนเลย
พี่กันครับวันนี้ มีการไปร้องเรียนเรื่องของพี่กันเรื่องเกี่ยวกับโควต้าหวยเราอยากชี้แจงอะไรเกี่ยวกับโควต้าหวยบ้าง
ครับ ผมเนี่ยพูดไปหลายวันแล้วนะเรื่องนี้แต่มันไม่รู้จะต้องพูดวนๆซ้ำๆไม่มี ถ้าผมมีโควต้าหวยผมจะมานั่งไลฟ์ขายของไหม คิดง่ายๆ แล้วคนเนี่ยมันไม่ได้เช็คยากเลย คุณก็ไปดูในฐานระบบเอาก็ได้ มีชื่อผมไหมโควต้าหวยอ่ะ ตอนเนี้ยผมบอกเลยนะผมฝากทุกคนอย่างนี้คนที่ดูอ่ะ คุณอย่าเชื่ออะไรง่ายการที่คุณเชื่ออะไรง่ายอ่ะคุณจะเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์ได้นะในอนาคตอ่ะผมจะบอกให้วันนี้คนพูดอะไรคุณเชื่อหมดเลยแต่คนที่พูดเนี่ยคุณลองดูดิวันนี้ถ้าเขาบอกว่าผมยึดจะยึดครองโลกนี่คุณเชื่อไหม มันไปเรื่อยเมื่อวานผมก็บอกอยู่ว่า ไปเรื่อยอ่ะพอตอบอ่ะเนี้ยยกตัวอย่างพอตอบชุดเกาะ
ค่ะ
หกพัน จาก สองหมื่นสามพัน ก็บอกกูไม่เชื่อ อย่างเงี้ยอะไรก็ไม่เชื่อ feel เหมือนว่าตำรวจไปบ้านแล้วบอกสแกมเมอร์อย่าโอนนะ คุณก็บอกกูไม่เชื่อเป็นตำรวจปลอม มัน feeling แบบนั้นน่ะคือมัน มันไปเรื่อยๆวันนี้ผมถามนิดนึงนะ พอบอกว่าผมไม่ดีอย่างงู้นไม่โอเคอย่างนี้ สุดท้ายมีใครเปิดอะไรไหม บอกว่าผมเนี่ยอะ กดเงินเงินสดออกจากมูลนิธิ วันนี้เขาตรวจสอบแล้ว ไม่มีการกดเงินสดออกจากมูลนิธิเลยอ่ะ ใครรับผิดชอบกับคำพูดบ้าง ใครรับผิดชอบกับคำพูดอ่าบอกกรรมการประธานต้องมีเงินเดือนไม่งั้นทำฟรีทำไม อ่าตอนนี้เขาตรวจสอบแล้วว่าไม่มีการได้รับเงินเดือนจากมูลนิธิเลย ใครรับผิดชอบ ยาง เส้นละ เจ็ดพัน ไอ้ข่าวยางเส้นละ เจ็ดพัน มูลนิธิไม่เคยซื้อยางเส้นละ เจ็ดพัน แล้วก็ต่อไปนานบางคนก็ยังเชื่อว่าซื้อยางมาเส้นละ เจ็ดพัน ยางได้มาฟรีครับยางที่ทำบังเกอร์ได้มาฟรี ไปเรื่อยคือตอนนี้ทุกคนเห็นป่ะมันก็จะมีข่าวเนี่ยออกมาโจมตีโจมตีบางคนก็พร้อมที่จะเชื่อโดยที่คุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยบางอันเป็นหลักฐานปลอมด้วยซ้ำ ดูแค่บอกตู้คอนเทนเนอร์ใบละ สองแสน เรานั่นซื้อมาสองใบใช่ไหม แต่มูลที่ซื้อมาหกสิบใบไม่เคยซื้อสองใบ เอาอย่างเงี้ยทำไง ใครแก้ ผมเห็นมีท่านสสเอารูปไปใช้ด้วยอันนั้นน่ะ ไม่มีใครมาแก้มีแต่แค่ใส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 ่แล้วก็ตั้งคำถามจนมันไม่ต้องทำอะไร แค่นี้ใครแก้บอกผมทุจริตเรื่องเกาะผมมีส่วนได้ส่วนเสีย เกาะ สองหมื่นสามพัน ได้มา หกพัน อย่างนี้ทุจริตไหม ล็อกสเปคอีกเอา ก็เขาเป็นเจ้าเดียวที่ทำได้อะ แล้ว ดูมาตรฐานของเขาสิ แล้วเขาทำให้ได้ในเวลาที่เขาต้องการนะ ตอนนี้มีแต่คนตั้งคำถามนู่นนี่นั่นถ้าคุณไม่ตอบ อ่าคุณไม่โปร่งใส บอกเอาตั้งคำถามคำ ไม่มีของออกมาแสดงอย่างที่ทุกคนอยากเห็น คุณก็ไม่โปร่งใส ผมถามว่าเอานี่มันเป็นหน้าที่ที่ผมจะต้องวิ่งเอาของออกมาให้คุณดูเพื่อ เพื่อที่ต้องผมโปร่งใสและไอ้คนที่กล่าวหาผมมันไม่เห็นมีหลักฐานอะไรออกมาพูดเลยอ่ะทำไมทุกคนพร้อมที่จะเชื่อ ไม่ใช่ทุกคนนะบางคนทำไมพร้อมที่จะเชื่อผมถึงบอกนะท่านต้องระวังเหมือนสแกมเมอร์นะผมต้องระวังนะครับอืม